ชายแดนไทยกัมพูชากำลังลุกเป็นไฟอีกครั้ง ความตึงเครียดครั้งล่าสุดเกิดขึ้นที่ช่องอานม้าและชำราก หลังจากเกิดข้อพิพาทในการตีความข้อตกลงหยุดยิง และการปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชา สิบแปด นายที่ไทยจับกุมไว้ในอดีต โดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตประกาศอย่างชัดเจนว่าไม่ยอมรับข้อเสนอใดๆ ที่อาจกระทบต่ออธิปไตยและอาณาเขตของกัมพูชา ขณะเดียวกันกองทัพไทยก็ส่งสัญญาณเตือนแรงโดยการยื่นคำขาดให้ทหารกัมพูชาถอนกำลังออกจากพื้นที่ข้อพิพาทพร้อมกับเตรียมความพร้อมรบเต็มรูปแบบด้วยกองเรือรบและหน่วยนาวิกโยธิน จากรายงานข่าวล่าสุด ทหารกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้าสู่ช่องอานม้าในเขตไทยทำให้ทหารไทยต้องเข้าควบคุมสถานการณ์อย่างรวดเร็ว ป้องกันมิให้ปัญหาบานปลายจนเกิดการเผชิญหน้าเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะที่ชำราก ซึ่งถือเป็นพื้นที่อ่อนไหวสุดของชายแดน ทั้งนี้กองทัพไทยได้ยืนยันว่าไม่ปล่อยเชลยศึก สิบแปด นาย ตามข่าวลือที่แพร่สะพัด และย้ำว่ากัมพูชาต้องเคารพข้อตกลง สี่ ข้อ และหยุดกระทำการที่เป็นประกักต่อไทย ความขัดแย้งชายแดนนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องทหาร แต่ยังเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจและการเมืองภายในกัมพูชาอย่างลึกซึ้ง สหรัฐและอังกฤษได้คว่ำบาตรธนาคาร Prince Bank ของกัมพูชา ซึ่งเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ การคว่ำบาตรครั้งนี้เป็นการโจมตีตรงไปยังระบบเศรษฐกิจเงาของตระกูลฮุนโดยเฉพาะลูกชายของฮุนเซนที่มีบทบาทในธนาคารแห่งนี้ ส่งผลให้เสถียรภาพทางการเมืองของตระกูลฮุนสั่นคลอนอย่างรุนแรง รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศและนักวิเคราะห์ชี้ว่า หาก Prince Bank ล้มลง ระบบการเงินภายในกัมพูชาจะสั่นคลอนทันที ส่งผลต่อการนำเข้า การชำระเงินผ่านดอลลาร์ และความเชื่อมั่นของประชาชน นี่ไม่ใช่เพียงการยุบสภาหรือปัญหาท้องถิ่นธรรมดา แต่เป็นระเบิดเวลาที่อาจลุกลามไปถึงระดับการเมืองระดับสูง สถานการณ์ล่าสุดยิ่งตึงเครียดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม กองทัพไทยได้ตรวจสอบความพร้อมรบของเรือหลวงกระบี่ เรือหลวงกระบี่ เรือหลวงหัวหิน และเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง ในเขตกองเรือปฏิบัติการภาคที่ สาม โดยพลเรือตรีกรจักรยศสาร และพลเรือโทวีระดม ระดมกำลังตรวจสอบทุกหน่วย ทั้งบุคคล องค์วัตถุ และยุทธวิธี เพื่อให้พร้อมปกป้องอธิปไตยทางทะเลอย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ชี้ชัดว่า ข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า และข้อตกลงสันติภาพที่กำลังจะลงนามนั้น ไม่แก้ไขปัญหาชายแดนและดินแดน และไม่ควรตีความว่าเป็นการสละสิทธิ์ของกัมพูชาในอำนาจอธิปไตย ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าการเจรจาสี่ฝ่ายไทย กัมพูชา สหรัฐ มาเลเซีย อาจไม่ช่วยลดความตึงเครียด หากฝ่ายใดฝ่าฝืน ข้อพิพาทอาจลุกลาม นักวิเคราะห์หลายฝ่ายประเมินว่า หากเกิดสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาอีกครั้ง โอกาสที่สถานการณ์บานปลายกลายเป็นความขัดแย้งระดับโลก ขึ้นอยู่กับ สาม ปัจจัยหลัก ระยะเวลาความขัดแย้ง หากการเผชิญหน้าลากยาวเกิน สาม เดือน ทั้งสองฝ่ายต้องระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่น ซึ่งอาจลุกลามสู่สงครามใหญ่ ความรุนแรงในการต่อสู้ การใช้กำลังอย่างหนักจะสร้างความเสียหายมหาศาล และอาจดึงชาติมหาอำนาจหรือประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาเกี่ยวข้อง ในด้านการเงินและเศรษฐกิจ รายงานจาก The Guardian ระบุว่าสหราชอาณาจักรได้แช่แข็งทรัพย์สินของ Prince Dang มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านปอนด์และห้ามทำธุรกรรมระหว่างประเทศ หากดำเนินการต่อไปเต็มรูปแบบ เศรษฐกิจกัมพูชาอาจลดลงถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะบริการนำเข้าและการจ่ายเงินผ่านดอลลาร์ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าตระกูลฮุนกำลังถูกบีบหนักทั้งด้านการเมืองและการเงิน อนาคตของพวกเขาในกัมพูชานั้นสั่นคลอน และนักวิเคราะห์หลายรายคาดการณ์ว่า การย้ายถิ่นฐานหรือหลบหนีของผู้บริหารสูงสุดกัมพูชาอาจเกิดขึ้นในเร็ววัน สำหรับประเทศไทย การตื่นตัวและความพร้อมของกองทัพเป็นตัวแปรสำคัญในการรักษาอธิปไตย หากกัมพูชายืนยันแนวทางเดิม การยืนยันคำขาดของไทย และการจัดกำลังรบเต็มรูปแบบ อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสถานการณ์ชายแดนครั้งใหญ่ สรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ปัญหาท้องถิ่น แต่คือเกมใหญ่ระดับภูมิภาค ที่เกี่ยวพันทั้งชายแดน การเงิน การเมือง และการแทรกแซงจากมหาอำนาจ โลกกำลังจับตาไทยกัมพูชาอย่างไม่กระพริบตา ความร้อนแรงของชายแดนและการเงินกำลังท้าทายทั้งสองชาติ หากใครพลาดเพียงก้าวเดียว ผลลัพธ์อาจไม่ใช่เพียงข้อพิพาทชายแดน แต่อาจจุดชนวนความขัดแย้งในระดับโลก
ระเบิดเวลาชายแดนและการเงิน ไทยกัมพูชา จุดชนวนเกมภูมิรัฐศาสตร์ เมื่อสายลมแห่งความตึงเครียดพัดแรงขึ้นบนชายแดนไทยกัมพูชา ชายแดนไม่ได้เป็นแค่เส้นแบ่งเขตแดนอีกต่อไป แต่คือสมรภูมิแห่งอำนาจ การเมืองและเศรษฐกิจที่ซ่อนเงื่อนลึก การปะทะที่ช่องอานม้าและชำราก ไม่ได้เกิดจากความเข้าใจผิดเพียงครั้งเดียว แต่เป็นผลสะสมของการตีความข้อตกลงหยุดยิงที่แตกต่างกัน การปล่อยตัวเชลยศึก สิบแปด นายที่ถูกจับกุม และความพยายามของไทยในการยืนหยัดรักษาอธิปไตย ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โพสต์ชัดเจนว่า ข้อตกลงหยุดยิง และข้อตกลงสันติภาพที่จะลงนาม ไม่ใช่การสละสิทธิ์ของกัมพูชาใด ๆ และหากตีความผิดพลาด ฝ่ายไทยอาจถูกกล่าวหาว่าล่วงล้ำอำนาจอธิปไตยของกัมพูชา แต่ในขณะเดียวกัน การเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาในพื้นที่ช่องอานม้า สะท้อนชัดเจนว่าพวกเขาพร้อมทดสอบเส้นแดงที่ไทยตั้งไว้ ไทยไม่ได้ยืนเฉยพลเรือตรีกรจักรยศสารและพลเรือโทวีระดมกำลังตรวจสอบความพร้อมรบของเรือหลวงกระบี่เรือหลวงกระบี่เรือหลวงหัวหินเรือต่อสองเจ็ดหนึ่งและเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงการฝึกซ้อมการตรวจสอบยุทธวิธีและการยืนยันความพร้อมทางทหารถูกกระทำอย่างจริงจังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าหากกัมพูชายังฝืนแนวทางที่ตกลงไว้ไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยเต็มที่ แต่ความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงชายแดนเท่านั้นเศรษฐกิจและการเงินของกัมพูชากลับกลายเป็นอีกปัจจัยที่เร่งแรงดันความตึงเครียด สหรัฐและอังกฤษคว่ำบาตรปรินซ์แบงก์ของกัมพูชาซึ่งเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์การคว่ำบาตรไม่เพียงสะเทือนเศรษฐกิจแต่กระแทกตรงไปยังศักดิ์ศรีและอำนาจของตระกูลฮุนโดยเฉพาะลูกชายของฮุนเซน นักวิเคราะห์หลายรายชี้ตรงกันว่าหากปรินซ์แบงก์ล้มลงเศรษฐกิจกัมพูชาอาจลดลง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่กี่เดือนส่งผลกระทบต่อธุรกิจนำเข้าการจ่ายเงินผ่านดอลลาร์และความเชื่อมั่นของประชาชนนี่ไม่ใช่แค่ยุบสภาหรือการเมืองท้องถิ่นแต่คือระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจที่พร้อมจุดชนวนวิกฤตการเมืองระดับสูง สถานการณ์ปัจจุบันทำให้ความเป็นไปได้ของการเผชิญหน้าระหว่างไทยกับกัมพูชาสูงขึ้นอย่างน่าตื่นตระหนก นักวิเคราะห์ระบุสามปัจจัยที่อาจทำให้เหตุการณ์บานปลายเป็นความขัดแย้งระดับภูมิภาคหรือโลก ระยะเวลาความขัดแย้งถ้าหากการปะทะยืดเยื้อเกินสามเดือนการระดมอาวุธและทรัพยากรจะเป็นสิ่งจำเป็นและอาจลุกลามไปสู่สงครามใหญ่ความรุนแรงในการต่อสู้การใช้กำลังรุนแรงจะสร้างความเสียหายมหาศาลทั้งทรัพย์สินและชีวิตคนอาจดึงชาติมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องและทำให้เพื่อนบ้านต้องมีส่วนร่วม การแทรกแซงของมหาอำนาจการแข่งขันเพื่อผลประโยชน์ยุทธศาสตร์ในภูมิภาคจะกำหนดทิศทางของเหตุการณ์หากมหาอำนาจเข้าแทรกแซงสถานการณ์ชายแดนอาจกลายเป็นเกมใหญ่ระดับภูมิรัฐศาสตร์ทันที ด้านไทยการยืนยันคำขาดของกองทัพและการจัดกำลังเต็มรูปแบบเป็นตัวแปรสำคัญหากกัมพูชายังฝืนแนวทางไทยมีอำนาจในการกำหนดสมดุลของเกมชายแดนและป้องกันไม่ให้ความตึงเครียดลุกลามเกินควบคุม การเงินและเศรษฐกิจของกัมพูชาเป็นอีกตัวแปรสำคัญ Prince Bank ถูกแช่แข็งทรัพย์สินในอังกฤษมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านปอนด์และถูกห้ามทำธุรกรรมระหว่างประเทศหากดำเนินการเต็มรูปแบบอาจทำให้เศรษฐกิจล่มสลายตระกูลฮุนเผชิญแรงกดดันสูงสุดและนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าการย้ายถิ่นฐานหรือหลบหนีของผู้บริหารสูงสุดอาจเกิดขึ้นในเร็ววันสรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นแค่ข้อพิพาทชายแดนแต่เป็นเกมใหญ่ระดับภูมิรัฐศาสตร์ที่รวมชายแดนเศรษฐกิจการเมืองและการแทรกแซงจากมหาอำนาจไทยกัมพูชากำลังเล่นเกมที่เสี่ยงต่อความมั่นคงทั้งสองชาติหากใครพลาดเพียงก้าวเดียวผลลัพธ์อาจไม่ใช่แค่การทะเลาะชายแดนแต่เป็นชนวนของความขัดแย้งระดับภูมิภาคและอาจลุกลามไปถึงเวทีโลกเขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคงนักเล่าเรื่องสนามชายแดนผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลาเสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ